อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ก็ วันนี้ว่างๆนะครับ ก็เลย มากู้ลอบปลาช่อนนะครับผม รู้จะมีปลาหรือเปล่า ได้ยินแต่เสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ รู้จะเข้ารอบหรือเปล่าพี่น้องอ่ะนี่มาดูหลังนี้นะครับผม สองหลังนะครับวางติดกัน เดี๋ยวพาดูหลังแรกกันครับผม นี่ครับสำคัญมากก็คือต้องมีนะครับอุปกรณ์คือมีดนะครับ ที่มีงงมีงูเข้า ต้องสังเกตดูให้ดีนะครับผม เอาพี่น้อง มีปลาคอปลาคอใหญ่ นั่น นั่นพอได้ปนเด้อนี่ พี่น้อง ขอครับผม เต็มหนึ่งนะครับผม ยังดีนะครับผม อ่า นี่ครับลอบปลาช่อนของผมนะครับค่ายอุสตับ นะครับผม โอ้หัวถลกปกเปิก ไปดูอีกหลังหนึ่งครับผม มานบ่มานลุ้นกันพี่น้อง โอ้ดูอุสตับมาได้กั้นตรงนี้ครับ ดูรอยปลาไปนะ โอ้ทำไมละลายอย่างเงี้ยพี่น้อง เออ ยงหญ้าผมก็จัดกระจายเลยดูครับรอย โอ้รอย ปลามันวิ่ง เคยล่อง เอ้าอะไรอู้เต่า เออ น้อง ยังใหญ่ อุ้ย นู่นครับเดี๋ยวไปนู่นครับพี่น้อง อู้ นึกว่าปลาอุตส่าห์ดีใจครับ เต่ายังใหญ่เลย นะครับผม เออ โอ้ย อุ้ยเจ็บข้อเท้าครับ นี่ เออพี่น้องเอ้ย ไอเต่าเสยเลย ยังใหญ่เลยครับเต่าตัวนี้ครับผม อุ้ยนะครับดูครับ ตูดเปิดระเบิดระเบ้อเลยนะครับมีหน้า ปลา ถ้าปลาเข้านี้ไม่อยู่ครับผม โอ้ยแรงเต่านี่แรงเยอะจริงๆนะครับผม หาดิอุสตับแก้มัดก่อนนะครับผม เอาใหญ่มาก เต่านานะครับผม พี่น้อง นะครับผมอุ๊ชิตับคือกลัวที่สุดก็คือปลิงเต่านะครับผม มันโยเยโยเยนะครับปลิงเต่านะครับ อ่ะพี่น้อง หลังนี้ได้เต่าหลังนี้ได้ปลาช่อนนะครับ งดถลอกหมดเลย ดูครับ โอเคครับผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตแกะปลาเดี๋ยวก็จะวาง ลอบไว้คืนนะครับผมนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะครับก็ลอบดักปลาอุ๊ชิตับนะครับ มีทั้งลอบปลาช่อนนะครับมีทั้งลอบปลานิลนะครับผมใครอยากเห็นความหมานก็ ไปดู หลายๆคลิปนะครับที่ ผมลงไว้นะครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็ไม่ใหญ่นะครับไซส์สามตัวโลนะครับผมพอได้เอาไป ตำน้ำพริกนะครับผมนะ อุ๊ชิตับลาไปก่อนเด้อ นะครับผม กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่เดี๋ยวจะพามาชม กู้ลอบดักปลาอีกเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม